แฟนๆตลอดเที่ยวทั่วไทยและก็แฟนเพจตลอดชมโบราณนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้าน พี่หลวยแล้วก็พี่จะนะครับบ่อบุญ นะครับ ตอนนี้ น้ำหวานเมืองเพชรอายุได้3 เดือนเนาะ
3 เดือน
3 เดือนกับ2 วันนะเขาเกิดวันที่14 14มิยอเนาะ14มิยอวันนี้ที่เรามาถ่ายนี่ก็วันที่
ค่ะ
16กันยา 66นะครับก็3 เดือนกว่า3 เดือน2 วันนะตามที่บอกเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับรูปร่าง น้ำหวานเมืองเพชรนี่สวยมากนะครับ ตัวยาวก็เหมือนแม่เลยนะครับเนี่ย นะครับ เห็นบอกว่าจะมีการประกวดแต่ไม่ชื่ออะไรพี่หลวยพี่ฉะ
วันที่ 29
ไปวันที่เท่าไหร่ 29เนาะ29กันยา
ใช่
ก็อาทิตย์หน้าเนาะ ที่นครชุมเนาะที่วัดนครชุม นะครับ เป็นสนามแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปติดตามผลงานของน้ำหวานเมืองเพชรนะครับ ที่นครชุมนะครับ